ですわ。
แป๊บนึง แม่งอัดไปหลายรอบละ โปรแกรมหลุด อันนี้เหรอสวัสดีครับผมฮอม noirtype0แล้วเนี่ยนะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Cat Fever เซิร์ฟญี่ปุ่น เอาทีมผมไปเปิดตู้65มาละมา2ใบตอนนั้นผมอัดแล้วโปรแกรมอัดแม่งหลุด ผลสุดท้ายคือผมได้ตัวหนอนี่โอ้โห เบิร์นหน้าหนีเลย อะไร
こんな時間まで起きていらっしゃったんですのね。
ผมได้ตัวนี้ มาจาก ตู้นี้ครับ โอกาสออกต่ำครับ ผมแนะนำว่าเปิดวันละ3ครั้งพอ ครั้งที่4ที่ไม่แนะนำเลยเพราะว่าให้รับเถอะ <laughs> แม่ง
こんな時間まで起きていらっしゃったんですのね。
ตอนนี้เก่งนะเอาจริง
あまり根を詰めては心配ですわ。
ต่อมาก็เป็นเรื่องของ ทางงานก็ ทำภารกิจตัวสุดท้ายแล้วแล้วกันเนาะ ผมแนะนำว่าใช้ตัวเท่าที่บีแล้วกัน ไม่ต้องแบบ perfect ก็ได้ โอเคหลังจากนี้ก็คือสบายละ เดี๋ยวเปิดคอร์ส65เพิ่มละกัน เอาจริงๆอ่ะตอนเริ่มเกมอ่ะ เกมจะแจกคอร์ส65อย่างน้อย4 ใบซึ่งผมเปิดไปแล้ว 2แล้วก็เหลืออีก2อันนี้ก็จะเป็นบททดสอบของ
胸が高鳴っていますわ。
mission guide ละ ซึ่ง mission guide ง่ายมาก ยกเว้นไอ้พวก ID อ่ะถ้าอ่านไม่ออกคือ ไม่รู้เรื่องเลยนะว่ามันผูกยังไง <laughs> สำหรับผมคือผูกเป็นครับ กลับไปก่อนไปเอาของก่อน โอเค จบไปชิวๆโอเคได้เวลาเปิดตู้ละ
こんな時間まで起きて。
ตู้มหาเกลือ โอ้โหเปิดได้พี่ชาย2ตัว จะบ้า
俺たちの本気見せてあげるよ。
ตัวอะไรอ่ะ ไม่อยากได้เลย ดูสักแล้วเราคง น่าจะมีปัญหาเรื่องของกัปตีอ่ะเฮ้ย3ใบเพิ่มอีกแล้วเหรอ เฮ้ยดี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  โอ้โหเซิร์ฟนี้แจกโหด <laughs> แจกมันเหมือนมันจะปิดเซิร์ฟอะไอ้เหี้ยเหมือนเซิร์ฟ นั่นอะอันนั้นอะ อันนั้นไม่ แย่จริง เกลือคือเกลือ ชาวนาเกลือก็ต้องทำใจหน่อย ก็เอานี้ก่อนแล้วก็ กด escape แล้วก็ไปเอาตัวฟรีเพิ่ม ไอ้พวกนี้ก็ไม่ต้องสนใจก็ได้ไอ้ mission บางอันก็ไม่ต้องสนใจก็ได้ ขอโทษด้วยนะที่บางทีผมอาจจะพูดไม่ชัดนะเพราะว่าผมเป็นคนที่ลิ้นสั้นมากเลยอะแล้วก็เป็นพวกที่พูดไวด้วยก็เลยทำให้แบบ พูดออกมาแต่ละทีคือแบบ ฟังไม่รู้เรื่องบ้างฟังรู้เรื่องบ้าง มาเปิดตู้เพิ่มโอ้โห7 ใบเลยเหรอพี่ เฮ้ย ขอ5ไม่ใช่65 60ก็60นี่ก็ถือว่าดีนะเอาจริงบางตัวก็จริง แล้วแต่คนเลย กัมพาเดอร์ใส่ยังวะจำไม่ได้แฮะ ไม่ใช่กันพาเดอร์ไอตัวอะไรสักอย่างนี่แหละ จำไม่ได้แฮะ อันนี้การันตี65ไม่ได้ตัวจริง แต่มาได้ตัวโอ้โหน้องแมวตัวนี้ ได้มาหลายรอบแล้วนะจริงอะ ไอดีรอไอดีหลักผมอะไอดีแรกอะที่ผมเล่นอะ ก็ไอเครื่องแท็บเล็ตเนี่ย คือแม่งได้น้องหัวแมวอะ2 ตัวแล้วนะ นี่จะเป็นตัวแรกของไอดีดีแล้ว บอกเลยว่าน้องหัวแมวนี่มันน่าหลอนๆพอกับนั่นเลย อันนี้เทอร์ลิงเขียว ผู้เทอร์ลิงเขียวนี่คือท่านในเนื้อเรื่องคือเป็นผู้ทำลายล้างเลยของอลิสของอะคาเดมิ ไม่ใช่อลิสของอะคาเดมิ อือหือตัวนี้ไม่อยากได้แต่ก็ ต้องมี สะสมไว้ก่อน เครื่องผมอาจจะกากๆหน่อยนะเพราะว่าเครื่องนี้ผมก็ใช้มาประมาณสัก3 ปีแล้วมั้ง 3-4 ปีแต่3 ปี 3 ปีมันก็เปื่อยขนาดนี้เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยว ซื้อแบบ หลัก หมื่นนะ หมื่น12,000 13,000แล้วกันเพราะว่า แบบนี้ไม่น่าไหวแฮะ ไหนขอดูหน่อยดี ได้ของดีๆไหม โอ้เกลือ เกลือเกลือเกลือ ซานาเกลือจงเจริญ อ้าวไม่มีตัวที่ไม่เคยเห็นด้วยเหรอวะ เฮ้ยนี่มันตัวนี้ ลูกไอ้เฮียนี่มันตัว65ตัวแรกของผมไอดีเลยของเซิร์ฟ global บอกเลยว่าผมเจอน้องเก3-4ตัวเอียแม่งกูหลอนเลย <laughs> หลอนจริง4ตัวแบบ <laughs> ยิงบีแบบปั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 บแล้วผมท้องเลยอ่ะ โอเคดีใบสุดท้ายละคอร์ส65ก็จะไปทำการ เปิดอันนั้นละ เฮ้ยกวนอูเมื่อก่อนนี่หายากนะเอาจริงไม่ค่อยพบเจอ ประมาณถ้าใครเล่นเซิร์ฟ global อ่ะประมาณ ไม่ใช่ปีที่3ปีที่4อ่ะ บอกเลยว่าโพลีกอนหายากจัดจัดแจกได้แค่แบบวันละ ทีละ100แม่งมันแบบ ตัวนี้ก็เก่ง บอกเลยว่าแจกทีละประมาณ เดือนหนึ่งอ่ะ101ผมลองคิดเรื่อยๆแล้วนะ น่าจะ101โอเคมีละตัวนี้มีละ อันนี้ล่ะ ไม่มีเปิดก่อน อนาคตเดี๋ยวค่อยทำล่าอีโวแล้วกัน มาเปิดตู้อันนี้กัน ตู้ในตำนาน ผมเปิดไอ้คลิปที่แล้วผมเปิดไปแล้วเนาะ1ครั้ง ครั้งนี้ก็จะเป็น ครั้งพิเศษ ชึบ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  เกลือ เทอร์ลิงเหลืองเทอร์ลิงเหลืองนี่คือเป็นเทอร์ลิง เวอร์ชันบีซ่าเนาะจะไม่ผิด โอ้โหเกลือ สมแล้วที่เป็นชาวนาเกลือ ชาวนาเกลือบันไซ ไอดีนี้ผมค่อยๆเล่นละกันเพราะว่าไอดีหลักผมต้องเล่นไปเรื่อยจนกว่า จะได้บอสประจำภาคของไอ แต่ละ arc เนาะให้ครบทุกตัว รู้สึกว่าจะยกเว้น ไอ arc อะไรวะ arc เมสยา อันนั้นแจกบอส บอสเมอร์ลินร่างที่แท้จริงคอร์ส63จะไม่ผิดนะ แต่เป็นเวอร์ชันนี้ไม่รู้อ่ะ เพราะว่าก็ไม่ค่อยได้เล่นเซิร์ฟยุ่นมากอุ้ยปวดหัวละเริ่มปวดหัวละ ไอ้เหี้ยชาวนาเกลือแม่งมันเริ่มทำให้ผมเป็นพิษละ นี่มัน น้องแมว คอร์ส65นี่นา แล้วไปตู้ดักด้วยประเด็นอะ ใครสุ่มไปคือตอนนั้นคือ global คือแบบ มีสองประเภทที่จะสุ่มนะ คือซิมกับไม่ซิม แต่คนส่วนใหญ่เขาจะซิมไอ น้องอะไรวะน้องซิมาเซียนน้องซิมาเซียน แต่จริงๆผมก็ซิมอลิสนะเอาจริง ถ้าได้อลิสมาคือผมจะบูชา3339เลย393 3969เลย โหรหัส ในตำนาน เฮ้ยรู้สึก65หรือเปล่า น่าล้อเล่นน่าไม่ได้หรอก <laughs> โอ้ยโมซาชิเวอร์ชันอะไรเกม สมัยพระเจ้าเฮาเลยนั่นน่ะ ไม่ได้หรอก แต่ต้องถอยก่อน อ่าฮะ เฮ้ย จะไม่ได้ เอาแป๊บนึง โอ้ยถอยไปดี ไม่วายมันอิชาน เริ่มเข้าสู่ปฏิบัติการอิชานครับเฮ้ยอิชานฟรีชอบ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  ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่ เฮ้ยเวล101เอ้ยเวล100พี่เวล1ฟรี ไปกันลัก ขอดูก่อนนะว่ามีตัวอะไรมั่งที่มันได้ฟรีไหม แป๊บนึงนะ นี่ต้อง auto fill ก่อนตั้งแรก แล้วก็ เป็นร่างแรกก่อนเป็นร่างปกติของเกม เรื่องอื่นค่อยว่ากัน ต่อมาก็เป็นเรื่องของ พวกนี้ค่อยว่ากัน ไปดูคอร์ส50ก่อน เดี๋ยวพวกนี้ก็ไม่ต้องสนใจก็ได้ โอ้ไม่ได้เชื่อมอาจจะมาค่อยว่ากัน นิดนึงนะขอไปดูก่อนนะขอเช็คก่อน อันนี้กลุ่มแบ่ง เอาจริงๆอ่ะอลิส ไอ้ดิไอ อันเดือนนะแป๊บหนึ่งขอเบอร์ละแป๊บหนึ่ง ขอเรียบเรียงความคิดกัน แคฟเฟเวอร์เซิร์ฟก็บอกว่า เกมจะไม่ตายเว้ยถ้าไม่โลภมาก แม่งโลภมากทีคือ รู้ๆกันอยู่คือเกมไหนอะที่มันสร้างเพื่อ เดฟผลประโยชน์แล้วไม่แคร์ผู้เล่นใหม่ผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่าอะ โดยการสร้างสภาพแวดล้อมที่ ทั้งสองฝ่ายอยู่ได้อะ เกมนั้นคือเกมหมานะบอกเลย อันนี้ได้คอร์ส70มาฟรีๆ1ตัว บอกเลยว่าเกมนั้นอ่ะ มันแอบเล่นยากเลย เหมือนอารมณ์แบบ ไอ้ แคทเฟเวอร์โกลบอลอ่ะอันนั้นอ่ะแม่ง power creep หนักจัด หนักแบบน่าเกลียดอ่ะ แบบน่ากลัวแบบโอ้โหลุกอ่ะ แบบมาแต่ละอีเวนต์อ่ะเอ้ยตัวนี้ต้องเปิดนะเฮ้ยอีเวนต์นั้นต้องเปิดนะเปิดนะเปิดนะ เปิดอยู่งั้นแหละแม่ง สุดท้ายคือไอคนเล่นอ่ะมันงบบท <laughs> เข้าใจอารมณ์ไหม นั่นแหละมันต้องมีช่วงที่เอ้ยต้องมีตู้แบบปกติกับตู้แบบ พิเศษพิเศษเนาะ เหมือนอังไนอ่ะอังไนนี่มันจะมีตัวที่เก่งกับตัวไม่เก่งอ่ะ แต่ก็พอแต่ไอ ถ้าไม่มีตัวก็สามารถหาตัวเล่นได้ นั่นแหละคือมัน <laughs> เกมมันหมาก็คือหมาอย่างนั้นอ่ะ ส่วนอลิคอตอลิชั่น อันนี้เสียดายมากเลยเกมตายเพราะบั๊ก แล้วก็ ไอ้ผู้พัฒนาเกมแม่งก็ขายตู้ ขายตัวหนึ่งตัวเป็นเงินจริงแล้วประเด็นคือแม่ง อะไรอะแม่งมาติดนิสัยมาจากคนไทยไว้ที่มันชอบ ดีอะคนไทยอะผมเข้าใจอยู่ว่าเขาชอบขายตัวไอ้หนึ่งตัววีแบบการันตีแน่นอนได้มาเลย แต่ปัญหาคือถ้าขายแบบไม่มีตู้อะเราขายตัวโดดๆอะตัวเดียวอะ ข้อเสียคือที่จะตามมาคือ ผู้เล่นอะไม่สามารถจะบิว strategy ใหม่ๆได้เลย strategy เฉพาะทางคือเสียไปเลยอะ เข้าใจไหมอ่ะเข้าใจอารมณ์ไหมอ่ะ แต่ผมเข้าใจอยู่ว่าผู้พัฒนาเขาต้องการเงินนี่ก็ไม่ว่าหรอก แต่บางทีคนเราก็ต้อง นั่นแหละ ต้องให้ ผู้เล่นอ่ะมันต้องแบบอยู่ด้วยกันอ่ะ ไม่ใช่ว่าแม่งแบบโอ้โหดันแม่งโหดเกินกูรับไม่ได้ อะ ผมย้อนกลับไปดูอ่ะไอ้แค่ทำไมก็ไม่ไปเล่น ไอเอา ไอ ทาวูอ่ะแม่งเสียดาย และอย่างหนึ่งคือ ไอเกมแคฟเฟเวอร์เฮียเนี่ย แม่งมาชอบ พอรีของเสร็จใช่ปะ ไอคนที่มีทาวูอ่ะ อยู่ก่อนหน้านี้แล้วอ่ะมันจะมีทาวูตัวที่สอง บอกเลยว่าแม่งเฮียจริง แต่ผมก็ว่าอะไรไม่ได้หรอกเพราะว่ามันก็นั่นแหละ เกมเขาใจดี กับเฉพาะกับคนเติม สายพีก็อย่างพวกเราก็นั่นแหละ ต้องยอมรับชะตากรรม แต่เราก็สามารถเล่นได้นะแค่ตัวเดียวอะโดดๆได้ แต่จะไม่ผิดถ้าวูสมัยก่อนคือแม่งเก่งจริงเก่งจนโกงอะ ไม่ได้ข้อ70หรอก ขอ65ก็ไม่เห็นหน้าเลย โหแม่งชาวนาเกลือสัตว์ ต่อไปแรกเอาก็ได้วะอันนี้ละ ไอ้เหี้ยชาวนาเกลือจริงวะ โอเค อันนี้ขอนะ70ตัวอะไรก็ได้หนึ่งตัวขอนะ ไม่ได้ ปกติมันจะชอบแบบทำให้ตกใจอย่างเงี้ยแหละ พอ70อะแล้วประเด็นคือมันมา2ครั้งอะติดรวดเลยอะ ไม่ได้ โอ้โหโอเปร่า โอเปร่าเหลืองไม่อยากได้ ไม่อยากได้ แต่โอเปร่าเขียวอะอันนี้อยากได้อยู่ แต่อย่างน้อยก็ดีแล้วที่ไอ้แค่เฟเวอร์อะ global อะปิดตัวเพราะว่าเราคิดสภาพดูอะอลิสแดงอะอลิสเอดิตแดงอะอยู่ในร่างเดียวกันอะ มันเปิดบอร์ดกี่บอร์ดวะไอ้เหี้ยนั่นอะ <laughs> เชี่ยคนลุกจริงคนลุกสู้ซ่า โอเคบทตู้ละ ไปแลกตัวกันก็ได้ โอ้โหเกลือแบบ ตัวคือกินเลยอะ ไปแลกอลิสแดงก็ได้
こんな時間まで。
ตัวอื่นค่อยว่ากัน เดี๋ยวจะเก็บโพละไอ้ดีๆอะเก็บโพยาวๆ เก็บ collector ไว้กัน ทีแล้วก็ เอ้ยทำไมเพลงมันเบาๆวะ เออไม่รู้ดิ อ๋อลืมไป ลดเสียง นั่นหนึ่งนะขอดูก่อนว่ามีตัวอะไรบ้าง ไอ้ไม่ใช่นี่ ไหนเขาดูหน่อยไม่ใช่นี่ เขียว3ฟ้า2เหลือง1ฟ้า3แดง2เขียว3ฟ้า2เหลือง1เหลืองช่างหัวแม่งแล้วกัน จะเอาตัวอวยอ่ะอลิสมานี่มา มาหาป้าป่ามานี่มาคนอื่นก็ไปแลกตัวก่อน ถ้าจะตีกับไอ้เหี้ยนั่น เธอบ้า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  ตัวไหนดีเขียว เออไม่ต้องตีเธอบ้าก็ได้เอาตัวอะไรก็ได้มาหนึ่งตัว ถ้าจะเลือกนะ ตอนนี้นะขาดจริงๆนะ เอาตัวนี้ดีกว่า เพราะอย่างน้อยพี่แกก็ นั่นแหละมันมีไอ้แท่นชาร์จคอย ปิด แพดลอันตรายได้อยู่ เอาตัวนี้แล้วกัน ผมจะไม่ขอเลือกไอ้ตัวไอ้ข้างบนนะไอ้ ตัวนี้นะเนี่ยไอ้ตัวนี้ เพราะว่ามัน แอบใช้ยาก ไอ้เลือกคอเท10ละกัน เออ เออนึงนะขอเอาตัวอะไรดี ขอเลือกอลิแดงแล้วกันเนาะ โอ้โหอลิแดง ลูกรักมาแล้ว นี่แหละก็อลิแดงคงแบบในเลือดยับยับเลยว่าอลิแดงมันตีโหด ถือบ้านนี่สีเหลืองใช่ปะต้องเป็นสีเขียวจริงด้วยวะ ตัวนี้ปะ นี่ได้แหละ ปืนไม่ต้องกลัวหรอก เบิร์มช่างหัวแม่ง ไปหนึ่งนะขอดูก่อน หมูสับเหรอ ไม่รู้อ่ะจะเลือกตัวอะไรดีอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันละกัน แต่ที่รู้ๆก็คือผมได้ลูกรักผมมาละอันดับหนึ่ง ในดวงใจของผมครับ แล้วก็จะไม่มีวันเปลี่ยนครับเปลี่ยนแปลงเลยครับอลิสแดงมาแล้วโอ้ เดี๋ยวเน้นทำเป็นตัวนี้ละกัน โอ้ดีเอล โอ้ดีเอล2ฟิน ที่เหลือก็ ไปทำอะไรกับ ตัวนี้แบบ เป็นแค่ต้น ไอ้พวกนี้ค่อยว่ากัน เอ้ย แป๊บนึงทีนี้ มาอาทิตย์แดงได้เวลาแล้ว น้องจะเฉิดฉาย <laughs> เอาจริงๆผมไม่แนะนำเลยนะว่า อาทิตย์แดงอ่ะ ไปยัดใส่โนรุบะแม็กดีกว่าแต่ผมขี้เกียจอ่ะก็เลยแบบแม่งเอาเลยละกัน โนรุบะแม็กค่อยยัดอีกทีละกันเนาะ
こんな時間まで起きていらっしゃったんですのね。
ทีหลัง โอ้โหสบายแล้วสบายแล้วไอดีนี้สบาย เชียร์สบายกว่าไอดีไออีกอันนี้แดงนี่เตียติเดี๋ยวว่าเอเลยปีนี้อ่ะ เชียร์น้ำตาไหล แต่ปัญหาคือผมไม่มีตัวแดงดีๆเล่นเลย <laughs> ลงเหรียญไม่ได้ ไอ้กำ ไอ้ที่เวลาขยะ มีดีๆได้ไหม มีแค่นี้แหละ แป๊บนึงนะขอดูขอคิดกัน ตัวนี้ร่างอีโวมันกันไหม ไม่กันช่างมันเถอะ น้ำก็ว่ากัน เอาล่ะขอบคุณที่ตามรับชมนะครับเดี๋ยวผมไปฟาร์มกันละอี
こんな時間まで起きていらっしゃったんですのね。
บาย